นะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อละกันสำหรับข่าวนี้นะคะก็คือเป็นข่าวของอีกหนึ่งคู่พระนางนะคะ
ค่ะ
แวมไพร์คลั่งรัก
อุ้ย
เฮ้ยพี่เคนธีรเดชนั่นเองนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการโคจรมาเจอกับสาวไอซ์ปรีชญานะคะโอ้โหเคมีลงตัวอยู่นะคุณว่าไปแล้วเนี่ยเขาก็เลยมีเรื่องราวเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
การล้วงลึก
อุ้ย
เรื่องบนเตียงอุ้ย
ว้าย
เรื่องใต้เตียงอุ้ย <laughs> นะคะบอกว่าไปขุดเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องลับใต้เตียงบอกว่ามีคนไม่ใส่กางเกงในนอนด้วย
ค่ะ เอา
ใครล่ะจะเป็นคนคนนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
ค่ะ
เขาต้องถามไอ้ล่ะเพราะคงไม่ได้ถามพี่ก่อนอ่ะอันเนี้ย <laughs> พี่คงไม่ได้ใส่ชุดชั้นในก่อนนอนนะ คงต้องถามไอ้อ่ะ
อ้าว พี่หมายถึงว่า
ปรากฏคือปกติ
ครึ่งหนึ่ง
ตอนกลางวันไม่ใส่ชุดชั้นในพอตอนคืนใส่ชุดชั้นในก่อนนอน
ไม่ ใส่ไม่ใส่ ไม่ใส่อะไรเลย สบายดี
กางเกงในก็ไม่ใส่
ไม่ใส่
แต่ใส่เสื้อข้างนอกคือก็คือใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ป่ะ
เปลืองเปลือง ใส่
ใส่เสื้อยืดเหรอ
ใส่สิ่งเงี้ยใส่ชุดนอนปกติ
อ๋อแต่ว่าจะไม่ใส่อะไรข้างในเลย
ใช่ เราจะรู้สึกว่าแบบ จะใส่ทำไมอะมันเปลืองอะเข้าใจป่ะพี่เคน
ที่ต้องไปซัก
ใช่
อืม
มันไม่ได้สกปรกอยู่แล้วเพราะเราอาบน้ำนอนไง
ไม่ใส่เหมือนกัน
น่ะเห็นไหม
อ๋อไม่ก็เหมือนไอซ์ก็คือใส่เสื้อยืดแล้วก็ใส่แบบบ็อกเซอร์อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ใส่มันใส่กางเกงในนอนไม่ได้อะ
ใช่ป่ะมันไม่สบาย
มัน มันอึดอัดอ่ะ
เออ
อืมก็ไม่ถ้าตอนสมัยเด็กๆอ่ะอยู่หนุ่มๆอะไรเงี้ยถ้าอยู่ที่อเมริกาไงอย่างเงี้ยไม่อาบน้ำได้มันไม่ค่อยร้อน
แต่อยู่ที่ไทยล่ะ
ลากยาวเลย
<laughs> ไหนรอสงกรานต์ทีเดียวอาบทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ลากยาวเลยอย่างมากก็ตื่นเช้ามาก็แบบ เอาน้ำมาแล้วก็สบู่ถูตรงนี้ <laughs> ถูแค่ตรงจักรแล้
โอ้ยพี่เคนมันซกมกเหมือนกันนะเนี่ย หมดเลยภาพลักษณ์ที่สะสมมา
อ้าวเหรอ ก็ปกติผู้ชายก็แบบนี้แหละ โอเคน้ำฉี่ไปละ
ที่เห็นรูปที่แบบใส่ชุดหล่อๆนี่คือแค่เอาน้ำถูจักแร้นะคะ <laughs> ไม่ได้แบบไม่ได้อาบน้ำแต่อย่างใด <laughs> ก็คืออย่างของไอซ์หรอไอซ์ก็มีไม่อาบบ้างถ้าเหนื่อยมากแบบถ่ายละครเนี้ยถ้าแบบมันถึงประมาณแบบตี 3สมมติ ก็คือนอนเลย นอนเลยทั้งอย่างนั้นเลยแล้วค่อยมาอาบทีเดียวตอนเช้าประหยัดน้ำ
อีพี่ไม่เคยทำมาแบบนั้นนะไม่ไหวอ่ะ
พี่เคนไอถูจักแร้อย่างเดียวก็ไม่พอกันอะ
เนี่ยเห็นไหม
อะไรนะ
ขนาดนี้นี่แค่คุยกันนะยังสนุกขนาดนี้เลยนะต้องไปติดตามในละครจะสนุกขนาดไหน
เออนอกฉากเออ
<laughs> ห้ามพลาดครับ
โอ้
อ่ะนะ <laughs> เป็นไง
ติดเรทนะเนี่ย
ติดเรทมะเป็นความเซ็กซี่นิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมเป็นการล้วงลึกเรื่องราวลับๆนะคะใต้ซอกเตียงดาราเนาะของสองพระนางนะคะซึ่งครั้งนี้ก็บอกเลยว่าใครที่แบบ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ชื่นชอบทั้งคู่นะคะก็ไปชมความฟินกันได้เลย
อ่ะ ใช่ค่ะแต่เพิ่งลาจรไปเนาะเมื่อวานนี้สำหรับละครเรื่องรักนิรันดร์จันทรา
ข้างรัก ใช่แล้วค่ะ
นะคะอ่ะ